ท่านเป็นพระครูนักเทศน์พระครูนักเทศน์ เพราะว่า ท่านได้
โดดโดดนิดเลยเนาะ
จบการศึกษาในพระปริยัติ จึงมีความ คล่องแคล่ว ในการแสดงพระธรรมเทศนา ตั้งแต่ท่าน อยู่ที่วัดสุทธิวารี ของพรรษาแล้ว ซึ่ง ญาติโยมทั้งหลาย ก็เป็นที่รู้จักมักคุ้นท่านเป็นอย่างดี
มาอยู่เนี่ยเจ็ดปีครับพระครูเนี่ย ถึงสิบปีไหมสิบแปดปีแล้วเนี่ย
ท่านก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาติดตามมาช้านาน
ที่วัดหนองบัวเนี่ย
เดิม ท่านเป็นคน มีภูมิลำเนาอยู่ จังหวัดนครราชสีมา แต่ว่ามา อยู่เมืองจันทบุรีนั้นนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปีนะ ตั้งแต่อยู่วัดสุทธิวารี จนกระทั่งถึง มาเป็นเจ้าวาดวัดหนองบัวแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่รู้จัก มักคุ้นท่านเป็นอย่างดี ใน หมู่คณะสงฆ์ทั่วทั้งจังหวัดก็ดี ใน ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ดี เป็นที่รู้จักท่านเป็นอย่างดี ซึ่ง ในวันนี้ อาตมาภาพ ในฐานะที่ เรียกว่า เป็นเพื่อนสัมมิตรที่เคยอยู่ ร่วมกันมา ในวัดสุทธิวารี ซึ่ง ก็ เคย เทศน์เคยแสดงธรรมร่วมกันมา เป็นเวลาช้านาน มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ในวันนี้ อาตมาภาพได้ขออาราธนาให้เป็นองค์ แสดงพระธรรมเทศนาในพิธีพระราชทานเพลิงศพ ของพระครูอนุกูลธรรมภาณี ซึ่ง ก็ถือว่า ตั้งใจที่จะ